ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรองใจดีของเราในวันนี้ด้วยค่ะ
ขอขอบคุณใบบอนเพลสห้องพักรายปีแต่ผีรายวัน
ขอขอบคุณด้วยค่ะ ซอสปรุงรสตราภูเขาเทย ซอสไว้ใช้เหยาะหรือจิ้ม ขวดไว้ใช้แทงหรือจิ้มตูดค่ะ
และต้องขอขอบคุณสำหรับออริอุซึมซับได้จริง กางเกงลิงนะไม่แดง
ขอขอบคุณค่ะ เครื่องดื่มกระทิงดอง ลูกผู้ชายตัวจริง ต้องเปิดซิงกระเทยค่ะ
และอีกอันหนึ่งนะที่ลืมไม่ได้นะคะถั่วมันลิมองตราเจดีคู่ใหม่สดตดเสมอ
ขอบคุณค่ะกะหรี่ปั๊บตาปุ๊บค่ะ กินปุ๊บปั๊บค่ะ
และขอบคุณสำหรับซาฮารายาแก้ปวดหัวพ่อผัวไปเป็นเมียคนอื่นค่ะ
สุดท้ายขอบคุณเยลลี่ปีปูเหนียวสุดฤทธิ์ติดคอตายค่ะ
และนั่นคือผู้สนับสนุนรองใจดีของเราที่ต้องขอขอบพระคุณมากเพราะไม่มีท่านเราอยู่ไม่ได้ค่ะ